สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาหว่านเมล็ดผักนะคะ แล้วก็จะย้ายต้นกล้า แบบนี้นะคะ ลงปลูกในกระถางค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆอยากปลูกพืชผักไว้กินเองนะคะ
มือใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกผักเลยนะคะก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะปลูกง่ายๆปลูกผักยายปังก็จะพาไปดูดินที่ยายปังจะหว่านต้นกล้าวิธีการปลูกด้วยค่ะ
เราก็เตรียมดินนะคะยายปังก็ใช้ดินขุยมะพร้าวนะคะเป็นดินถุงหรือว่าดินที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ยายปังก็จะหว่านเมล็ดคะน้านะคะนี้
เป็นคะน้าที่ยายปานหว่านแล้วยายปานเก็บเอาไว้เราก็เอามาใช้ได้อีกนะคะ
ปลูกไม่เยอะนะคะเราก็หากระถางเล็กๆก็ได้นะคะมาหว่านเอาไว้หว่านเมล็ดผักเราไว้วันนี้ยายปังก็จะมาหว่านคะน้าดอกเห็ดหอมเมล็ดที่เหลืออยู่เนาะเหลืออยู่ไม่เยอะหรอกค่ะ ยายปังก็จะใช้หว่าน นี่ค่ะก็โรยไปเลย ใช้โรยแบบนี้ น้อยๆแบบนี้นะคะเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะเยอะมากเลย ยายปังก็ใช้หว่าน หมดพอดีนะคะเนี่ยค่ะเราซื้อมาเราหว่านไม่หมดเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ผักเอาไว้เราดูวันเดือนปีหมดอายุของผักของเราด้วยนะคะ ใช้ ดินนะคะกลบ นิดนึงกลบบางๆค่ะ อันนี้เรา เพาะเอาไว้ นะคะ สองสามวันเขาก็งอกแล้ว นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะใช้น้ำรดเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลย วันนี้ยายปังก็จะใช้ดินถุงนะคะเป็นดินร่วนซุยนะคะเป็นดินขุยมะพร้าวหรือว่าจะเป็นดินก้ามปูนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะยายปังก็จะใช้ดินขุยมะพร้าวผสมดินก้ามปูนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีเปลือกไข่ ที่ยายปานเอามาผสมด้วยนะเปลือกไข่นะคะเขาจะมีแคลเซียมทำให้พืชผักของเรานะคะลำต้นแข็งแรงทำให้ดินร่วนซุยนะคะมากก็ใส่มากค่ะมีน้อยก็ใส่น้อย นะคะ ไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวเนาะเปลือกไข่นะคะทำให้ดินของเราร่วนซุยยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะผสม นะคะที่ยายปาน บดไว้ก็มี เดี๋ยวปังก็จะมาเอาต้นกล้า เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะเอาไปลงกระถางปลูกกันเลยค่ะ
ส่วนมากต้นกล้าเบบีเล็กๆแบบนี้นะคะ บางท่านนะคะก็จะเอาใส่ถาดหลุมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แต่ ยายปังก็จะเอาลงปลูกเลยนะคะ ได้เหมือนกัน ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ให้อยู่ในที่แสงแดดรำไร
เราก็ใช้น้ำรดเลยนะคะ
อย่าให้อยู่ในที่แสงแดดจัดนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้ที่คุมเอาไว้ก็ได้ค่ะ หาตะข่ายหรือตะแกรงอะไรก็ได้เนาะ
ท่านผู้ชมก็ลองไปเพาะเมล็ดผัก ดูนะคะ แล้วเราก็เอาลงปลูกในกระถางนะคะ เพาะกันง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลูกกันง่ายๆค่ะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้เก็บกินเนาะ ไม่ว่าพืชผักชนิดอื่นก็เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปหว่านเมล็ด แล้วก็ปลูกใส่กระถางดูนะคะ เราชอบกินผักอะไร แล้วก็เอามาปลูก เอามาหว่าน นะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ